โดยประวัติของ พระเขี้ยวแก้วองค์นี้นั้น จากเมืองคันธาระ ซึ่งอยู่ในภาคเหนือ ของชมพูทวีปปัจจุบันก็อยู่ในดินแดนปากีสถาน ก็ ถูกอัญเชิญไปอยู่ที่เมืองโขตาน โขตานนี่อยู่ในเส้นทางสายไหม อยู่ที่โขตานนี่แหละที่หลวงจีนฟาเหียน ได้อัญเชิญไปที่จีน เมื่อประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ปีมาแล้ว ตามตำนานที่เล่าสืบกันมา จาก โขตาน ไปอยู่ที่นานกิง จากนานกิงไปซีอาน จากนั้นอีกเกือบ หนึ่งพัน ปี ไปอยู่ที่พระเจดีย์ที่ปักกิ่ง อยู่ในวัดหลิงกวงที่จะไปอัญเชิญมาเนี่ยอยู่ที่นี่ตั้ง เกือบเก้าร้อยปี ในปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบสาม พระเจดีย์องค์นี้ ถูกภัยสงครามทำลายพังลงมา ก็ไปพบว่าที่ฐาน ของพระเจดีย์มีกล่องศิลาและภายในกล่องศิลามีกล่องไม้กฤษณา จารึกด้วยภาษาโบราณว่าเป็นพระบรมสารีริกธาตุ พระธาตุเขี้ยวแก้วของพระพุทธเจ้า รัฐบาลจีนก็สร้างเจดีย์ขึ้นมา ทดแทนหลังสงครามโลกครั้งที่สอง เป็นเจดีย์องค์ปัจจุบันเนี่ย ซึ่งบรรจุ พระธาตุเขี้ยวแก้ว ตั้งแต่นั้นมา และเป็นที่เคารพสักการะของชาวจีนและชาวพุทธทั่วโลก ครั้งนี้เป็นพิเศษที่รัฐบาลจีนได้อนุญาตให้อัญเชิญมาประดิษฐานที่สนามหลวงในประเทศไทย เพื่อ เฉลิมฉลองสองโอกาสด้วยกัน หนึ่ง รัฐบาลจีนร่วมฉลองในมหามงคลโอกาส เจ็ดสิบสอง พรรษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของไทย อีกโอกาสหนึ่งก็คือ ปีหน้า สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครบ ห้าสิบ ปีความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่าง จีนกับไทย ก็เป็นโอกาสอีกอันหนึ่ง ที่รัฐบาลจีนเห็น เป็นเรื่องที่ควรจะร่วมฉลองกับรัฐบาลไทยชาวพุทธไทย และอนุญาตให้อัญเชิญพระธาตุเขี้ยวแก้วจากกรุงปักกิ่งมาประดิษฐานที่ประเทศไทยให้คนได้กราบไหว้กัน เพราะฉะนั้นจึงเป็น โอกาสพิเศษจริงๆ ที่ รัฐบาลจีนได้อนุญาตเป็นเรื่องใหญ่นะ ซึ่งในฝ่ายไทยก็ต้องส่งคณะไป รับรองอัญเชิญมาในฝ่ายจีนก็ส่งคณะติดตามมาเพราะฉะนั้นเมื่อ มาถึงประเทศไทย มาให้เราได้กราบสักการะกันถึงที่ก็อย่าได้พลาดโอกาสนี้ ในชีวิตครั้งหนึ่ง ได้ไปกราบ นมัสการสักการะพระธาตุเขี้ยวแก้วขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ด้วยจิตที่ศรัทธาเสมือนหนึ่งว่าเรากราบแทบเบื้องพระยุคลบาทขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็จะเป็นบุญกุศลมหาศาลเป็นสิริมงคลของชีวิตที่จะจดจำไปอีกนานเท่านั้น
เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และฉลองการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูต ห้าสิบ ปีไทยจีนในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รัฐบาลขอเชิญชวนร่วมสักการะพระบรมสารีริกธาตุพระเขี้ยวแก้วจากสาธารณรัฐประชาชนจีนมาประดิษฐานเป็นการชั่วคราวณประเทศไทยระหว่างวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ บริเวณมณฑลพิธีท้องสนามหลวง กรุงเทพมหานคร